ท่ามกลางสายน้ำโขงที่หล่อเลี้ยงผู้คนและวัฒนธรรมมาหลายชั่วอายุคน จังหวัดนครพนมกำลังนำพลังอัตลักษณ์ชาติพันธุ์สู่ Soft Power ที่เชื่อมโยงหัวใจของผู้คนสองฝั่งแผ่นดิน ผ่านงานประเพณีอันทรงคุณค่า วันรวมใจไทแสก พลังศรัทธารากเหง้าและวัฒนธรรมที่ไม่มีพรมแดน เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2569 ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ร่วมกับนายศรีสวัสดิ์อินพจันทร์ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย ร่วมเปิดงานประเพณีส่งเสริมการท่องเที่ยววันรวมใจไทแสก ณ หมู่บ้านวัฒนธรรมชนเผ่าไทแสก บ้านอาสามารถ อำเภอเมืองนครพนมการจัดงานครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดนครพนม ควบคู่กับการอนุรักษ์และสืบสานอัตลักษณ์ของชนเผ่าไทแสก หนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์สำคัญที่มีบทบาทในการสร้างบ้านแปลงเมืองนครพนมมาอย่างยาวนาน พร้อมตอกย้ำความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาววันรวมใจไทแสกจัดขึ้นตรงกับวันขึ้น2ค่ำเดือน3ของทุกปี เป็นวันที่ชาวไทแสกจากพื้นที่ต่างๆจะมารวมตัวกันณศาลเจ้าเดนบัวองค์มู เพื่อประกอบพิธีสักการะบรรพบุรุษหรือองค์มู ผู้นำการอพยพในอดีต ซึ่งเป็นศูนย์รวมศรัทธาและจิตวิญญาณของชุมชน เอกลักษณ์สำคัญของงานคือพิธีกรรมเตร็ดเดนและการแสดงอันทรงคุณค่า แสกเต้นสาก สะท้อนความศรัทธาความสามัคคีและอัตลักษณ์ของชนเผ่าไทแสกอย่างเด่นชัด ซึ่งถือเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมกล่าวว่า วัฒนธรรมไทแสกในตำบลอาสามารถเปรียบเสมือนเพชรเม็ดงามที่ซ่อนอยู่ เป็น Soft Power ที่มีคุณค่า สามารถต่อยอดสู่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สร้างรายได้ สร้างความภาคภูมิใจในรากเหง้า และเชื่อมโยงสายใยวัฒนธรรม ภาษา และวิถีชีวิตของผู้คนสองฝั่งโขงอย่างยั่งยืน คัทลียา ศรีสุธร สวท.นครพนมรายงาน